เคยสงสัยเรื่องความ dark ของวงการฟิตเนสกันไหมครับ ว่าไอ้กล้ามสวยๆ ใหญ่ๆ อันนั้นน่ะกว่าจะได้มันมา มันมีอะไรแอบแฝงอยู่หรือเปล่า ซึ่งรายการแค่อยากเล่ากับแอดมินเพจ FNDiary วันนี้นะครับ เราก็จะมากันกับเรื่องราวความ dark ที่อาจจะทำให้เพื่อนๆ มองกล้ามโตๆอันนั้นกับฟิตเนสไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเลย แต่ก่อนจะไปฟังกันนะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้แอดได้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับ ไม่ได้มีเจตนาจะไปลบหลู่วงการฟิตเนสอะไรแต่อย่างใดดังนั้นอย่าเพิ่งมาทัวร์ลง เอาเป็นว่าเราก็มาเริ่มกันเลย ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะเป็นแบบแอดหรือเปล่านะครับ ที่เวลาอยากจะดูวิดีโอฟิตเนสอะไรเนี่ยก็มักจะหาดูแต่พวกวิดีโอ fail fail แบบที่เขาวิ่งล้มหน้าแหกหรือว่าโดนเครื่องพังมาดีดหน้าอะไรแบบนี้บ้าง ซึ่งเรื่องราวในวันนี้นะครับมันจะ dark ไปกว่านั้น คือในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยเขาก็ได้มีแพทย์คนหนึ่งครับได้นำนักคอมพิวเตอร์ที่เป็นชาวไนจีเรียเข้ามาส่งยังโรงพยาบาลโดยด่วน ที่หมอนะครับจะต้องทำการผ่าตัดแหวะเปิดหัวใจของชายคนนั้นอย่างทันควัน หลังจากนั้นก็ผ่าตัดเขาหลายแห่งเลย เนื่องจากว่าเครื่องในของเขานะครับได้รับความเสียหายอย่างเยอะ ซึ่งพอแพทย์ถามว่านายคนนี้ไปโดนอะไรมากับคนที่ได้นำเขามาด้วยนะครับชายคนนั้นก็ได้เล่าเรื่องเหลือเชื่อให้กับแพทย์ฟังเลย คือย้อนเวลากลับไปก่อนหน้านั้นไม่นานนะฮะ นักคอมพิวเตอร์ชาวไนจีเรียที่ชื่อว่าบาบะทุนดาพัมทรีเนี่ยเขาก็ได้ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งของลอนดอนครับ หลังจากนั้นก็ออกไปออกกำลังกายอยู่ตามปกติเนี่ยแหละ ที่วันนั้นนะครับเขาได้เลือกใช้เครื่องออกกำลังกายที่ชื่อว่า Smith Machine ซึ่งมันก็จะเป็นเครื่องออกกำลังกายในการยกน้ำหนักชนิดหนึ่งอะที่เราต้องนอนเอนบนม้านั่งเสร็จแล้วก็ใช้สองมือเนี่ยยันไอ้บาร์เบลขึ้นไป แต่ถ้าว่าวันนั้นม้านั่งตัวที่เฮียบาบาทุนดาได้นั่งนะครับ มันเกิดไม่แข็งแรงครับกำลังยกฮืดอยู่แล้วมันก็หักโครมลงมา ส่งผลให้ไอ้ก้อนบาร์เบลที่หนักเกือบ หกสิบ กิโลนะครับลงมาทับตุบที่หน้าอกแบบเฮียแกเป็น combo set เลย ซึ่งพอโดนทับเสร็จด้วยความอับอายเฮียบาบะแกก็ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกคนข้างๆว่าอ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรตามภาษาคนที่ผิดพลาดในยิมกันทั่วไปเนี่ยแหละครับ ก่อนที่เขาจะเดินกลับไปยังห้องแต่งตัวเพื่อจะไปอาบน้ำฮะและแล้วร่างกายเขาก็ล้มตุบลงตรงนั้นเลย ที่ก็ทำให้คนในห้องแต่งกายนะครับตกใจมากพาตัวเขามาส่งยังโรงพยาบาลนี่แหละ แล้วก็พบว่าเฮียบาบะนะครับแกมีอาการกล้ามเนื้อภายในฉีกขาดอย่างรุนแรง รวมถึงหัวใจด้วย ที่แพทย์พอเจอแบบนี้นะครับ ก็ต้องนำตัวเข้ามาขึ้นเขียงทันทีเปิดผ่าหัวใจออกตอนนั้นเลย แต่แล้วก็ช่วยเขาไว้ไม่ได้ครับ เพราะว่านอกจากที่หัวใจเขาจะฉีกขาดแล้วเนี่ย มันยังมีเครื่องในอีกหลายเครื่องนะครับ ที่ได้รับการกระทบกระทั่งเลือดคั่งอยู่ภายใน My God รู้สึกว่านี่เหมือนกำลังเล่าเรื่อง Happy Tree Friends อยู่ยังไงก็ไม่รู้ ซึ่งเอเรื่องเลือดตกในเนี่ยนะครับ เพื่อนๆต้องระวังมากนะ เพราะมันก็เคยมีหลายๆข่าวเหมือนกันที่คนเขาไม่รู้ตัวครับว่าตัวเองเลือดตกในแล้วก็ไม่ได้รักษาอะไรสุดท้ายเนี่ยก็ต้องตาย เอาเป็นว่าจะไปเล่นอะไรในยิมเนี่ยก็ต้องรู้ limit ตัวเองหน่อยก็แล้วกัน อย่างเช่นหญิงคนต่อมาฮะเอมิลี่เคาน์เตอร์อายุ ยี่สิบ ปี สาวออสซี่สุดเซ็กซี่ที่กำลังเล่นเครื่อง rolling machine อยู่ ซึ่งมันก็จะเป็นเครื่องที่ให้เรานั่งอะครับ เสร็จแล้วก็ดึงเชือกออกมาโดยการใช้เท้ายันเหมือนกับพายเรือ ที่เวลามีวิดีโอ fail fail ออกมานะครับ สายนี้มันก็มักจะขาดแล้วก็มาดีดตีหน้าเขาอะไรแบบนี้บ้าง แต่ทว่าไม่ใช่สำหรับเธอคนนี้ครับ มันตื่นเต้นไปมากกว่านั้น คือขณะที่แม่เอมิลี่กำลังนั่งดึงเชือกบึดจำบึดอยู่นะครับ เธอก็เกิดมีอาการเหนื่อยขึ้นมา ก่อนที่จะเป็นลมชักแล้วก็ล้มตุบลงไปครับ แต่ก็โชคดีที่ว่ามีเจ้าของยิมกับคนที่เขาได้เข้ามาออกกำลังกายตอนนั้นเนี่ยได้เห็นพอดีฮะ ทั้งหมดก็เลยรีบช่วยปฐมพยาบาลตัวเธอก่อนที่จะนำเธอเนี่ยส่งเข้าโรงพยาบาล ที่ก็ต้องมานอนโคม่าเป็นผักไม่รู้สึกรู้ตัวอยู่ สาม วันครับ ซึ่งสาเหตุการล้มตึงของแม่เอมิลี่นะครับ ก็ว่ากันว่ามันเกิดมาจากโรคหัวใจแอบแฝงฮะ ที่ชื่อว่า Bland White Garland Syndrome นะครับ คือเอาง่ายๆมันจะเป็นโรคที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งถ้าใครเป็นแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็มักจะตายไปตั้งแต่เด็กๆ แต่ถ้าว่าแม่เอมิลี่เนี่ย เธอก็เติบโตมาได้ยังไงก็ไม่รู้ โดยที่ไม่ทราบเลยว่าตัวเองเคยเป็นโรคนี้มาตั้งแต่เด็กฮะ และแล้วมันก็ได้มากำเริบขึ้นในตอนที่เธอโตนี่แหละ โดยว่ากันว่าก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ ร่างกายของเธอเนี่ยก็ได้แสดงอาการบอกอยู่นิดนึงแล้ว คือเอมิลี่นะครับมักจะมีอาการเหนื่อยน้อยเล็กๆครับ จากปัญหาทางด้านการหายใจแล้วก็เจ็บหัวใจนิดหน่อยเวลาวิ่ง แต่แต่ว่าเธอก็คิดว่ามันเป็นปัญหาจากการที่เธอเนี่ยยังวิ่งฟิตเนสไม่พอ ก็เลยได้ออกกำลังกายให้หนักขึ้นอีกครับ และนั่นแหละก็เปาะเลย ซึ่งอันนี้แอดก็อยากจะเตือนเพื่อนๆไว้นิดนึงนะว่าเวลาคนที่เขาเป็นโรคหัวใจเนี่ยบางทีก็ไม่ใช่อยู่ๆเขาจะเฮือกขึ้นมาเหมือนในหนังละครเลยนะ แต่ถ้าว่าร่างกายของเรานะครับมันมักจะมีอาการเตือนมาก่อน อย่างเช่นมีอาการปวดเนื้อปวดตัวเสื่องซึมหรือว่าเหนื่อยแปลกๆนะฮะที่บางทีมันก็เตือนมาก่อนถึง สองถึงสาม สัปดาห์เลยนะ เอาเป็นว่าถ้าหากใครที่มีคนรู้จักที่อยู่ๆก็บ่นเมื่อยเนื้อเมื่อยตัวแบบไม่มีสาเหตุแล้วก็ให้เอะใจหน่อยนะครับแล้วก็ให้ลองศึกษาดูอาการเขาดีด้วยความห่วงใยอ๋อและเพื่อสุขภาพจิตที่ดีนะครับก็อย่าลืมไปติดตาม TikTok ของช่อง FNDiary ด้วยด้วย FNDiary underscore admin มามาต่อกับเรื่องต่อมาเลย คือในช่วงบ่ายโมงของเดือนพฤษภาคมในปี สองพันสิบสอง ที่ประเทศอังกฤษนะครับ มันก็ได้มีเจ้าบ้านคนหนึ่งครับเดินไปพบกับลูกบ้านเขาหมดสติอยู่ในโรงจอดรถ ซึ่งสภาพมันจะเป็นแบบม้านั่งบาร์เบลเหมือนเรื่องแรกนะครับหล่นลงมาแต่คราวนี้เนี่ยไม่ได้หล่นลงมาที่อกเขาครับแต่ทว่าไปทับเข้าที่คอซึ่งสภาพตอนที่เจอนะครับปากของชายคนนั้นมีสีซีดได้อย่างชัดเจนครับที่เจ้าบ้านก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นการออกกำลังกายผิดพลาดหรือว่าการฆาตกรรมอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเจ้าของบ้านนะครับก็เลยได้รีบโทรไปแจ้งที่เหตุด่วนเหตุร้ายเลยที่ทางนู้นนะครับเขาก็บอกว่าให้รีบทำ ซี พี อาร์ โดยด่วนยื้อชีวิตของชายผู้นี้เอาไว้แต่ก็ดูเหมือนกับว่าการทำ ซี พี อาร์ นะครับมันจะไม่จำเป็นแล้วแหละเพราะว่าชายคนนี้นะครับก็ได้ตายมาสักระยะหนึ่งละจากสภาพปากที่ซีดของเขานะครับและในเวลาต่อมาเนี่ยหน่วยสืบสวนก็ได้เข้ามายังบ้านนี้ฮะเรียกให้ทุกคนมาสืบเสาะดูอย่างตื่นเต้นเลยจนกระทั่งพบกับกัญชาอันหนึ่งครับที่อยู่ข้างๆที่ออกกำลังกาย บวกกับคำบอกเล่าของเจ้าของบ้านครับที่เล่าว่าชายคนนี้เนี่ยเขาชอบการออกกำลังกายมาก ขณะที่ว่าเขาซื้อเครื่องออกกำลังกายมาไว้เองที่โรงจอดรถนะครับ แต่ทว่าเขาก็มีนิสัยเสียอยู่ คือเขาชอบไปกินเหล้าหนักๆมา แล้วพอเมาเสร็จก็ไปออกกำลังกายต่อเพราะเหตุอะไรก็ไม่รู้นะครับจะถามแอด แต่เอาเป็นว่า ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาคงจะ drink แล้วก็เมากัญชาด้วยเนี่ยแหละครับทำให้ตอนที่เขายกมือขึ้นอื้อๆอยู่เนี่ยบาร์เบลมันก็ล้มลงมาพาดพรวดตุ้มทับเข้าคอดับชีพทันควันเลย เป็นบทเรียนว่านอกจากเมาไม่ขับแล้วเราก็ไม่ควรออกกำลังกายด้วย แล้วอีกอย่างที่มักจะเห็นบ่อยมากในวิดีโอของพวกยิมที่ fail ๆกันนะครับก็คือลู่วิ่งฮะที่ก็ได้แบบหลุดกลิ้งตีลังกาให้ฮากันได้ แต่ใครจะไปคิดล่ะครับว่าลู่วิ่งนี้เนี่ยมันก็สามารถฆ่าคนได้เช่นกัน ในปี สองพันสิบห้า ที่ประเทศอังกฤษนะครับก็ได้มีนักเรียนต่างชาติคนหนึ่งชื่อว่าคามูลฮัสซันครับกำลังทำการวิ่งอยู่บนลู่วิ่งเพื่อสุขภาพที่ดีของเขาเนี่ยแหละก่อนเขาจะเกิดความคิดว่าเราก็น่าจะปรับความเร็วให้เพิ่มขึ้นหน่อยน่าจะได้เผาไอ้ที่กินไปเมื่อกี้ให้หมด เขาก็เลยได้ตั้งค่าความเร็วของเครื่องให้มันเร็วขึ้นอีกครับทว่ามันก็เร็วเกินกว่าที่เขาจะก้าวย่างไหวฮะทำให้คานมูเนี่ยปลิวลงมาจากเครื่องแล้วก็หัวกระแทกพื้นดังปากแบบที่ในข่าวที่พูดถึงเขานะครับได้อธิบายว่ามันเป็นการตกลงมาแบบตั้งฉากเลยซึ่งอันนี้ไอ้ก็ไม่เข้าใจว่ามันตกอีท่าไหนนะแต่ทว่ามันก็น่าจะสร้างความเสียหายให้กับสมองก็โดยพอควรครับเพราะว่าหลังจากที่เขาต้องอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยเขาก็ต้องรับการผ่าตัดถึงหกวันเลยทีเดียวแต่ทว่าแพทย์นะครับก็ไม่สามารถยื้อชีวิตชายคนนี้เอาไว้ได้ เพราะว่าสมองของเขาเนี่ยได้รับการกระทบกระเทือนเกินเยียวยาซึ่งเมื่อครอบครัวเขาที่ทางบังคลาเทศได้ทราบเรื่องนะครับก็ไม่ต้องบอกว่าจะเศร้าใจขนาดไหนฮะ ซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยก็เลยได้ทำให้คนตระหนักถึงการใช้สายช่วยชีพที่อยู่ตรงเครื่องวิ่งขึ้นมาเลยนะครับที่มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆกับที่หนีบมีเชือกติดอยู่นะครับซึ่งมันก็จำเป็นมากนะแต่หลายๆคนไม่ค่อยได้ให้ความสนใจกันด้วยความที่ว่าถ้าหากเราทำพลาดหรือวิ่งลื่นล้มอะไรนะครับพอกระตุกสายปุ๊บเนี่ยเครื่องวิ่งมันก็จะหยุดทันควันครับยอมรับมามีกี่คนที่วิ่งลู่วิ่งแล้วไม่ได้ใช้สายนี้บ้างทีนี้เรามาสู่เรื่องอะไร dark ๆแบบที่อาจจะคิดไม่ถึงกันเลยดีกว่านั่นก็คือความลับของอินฟลูเอนเซอร์กล้ามสวยๆหลายคนครับที่แบบกล้ามเป้งกล้ามพองกันเนี่ยคือ เพื่อนๆเคยเป็นไหมฮะแบบเห็นใครมีกล้ามสวยงามหุ่นบางดากตึงเนี่ยก็ต้องเผลอคิดไปหมดว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยต้องมีสุขภาพที่ดีแล้วก็อายุยืนแน่แต่ทว่าถ้าหากรู้เรื่องราวเบื้องหลังกล้ามอันนั้นแล้วก็เราก็อาจจะขนลุกก็ได้นะครับ อย่างเช่นเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังคนนี้ครับที่มีชื่อว่า Rich Piana ที่เขาเนี่ยเป็นทั้งนักเพาะกายนักธุรกิจแล้วก็ยังเป็นยูทูบเบอร์ที่ชอบออกมาให้คำแนะนำต่างๆในด้านวงการการเพาะกายอีกจนกระทั่งมีแฟนๆนะครับติดตามเขาเยอะเลยแต่แล้วในวันหนึ่งในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ริชเนี่ยก็ได้ล้มตัวลงตึงในขณะที่แฟนสาวกำลังช่วยตัดผมให้เขาอยู่ครับซึ่งคุณแฟนสาวก็งงมากทำอะไรไม่ถูกเลยโทรเรียกรถพยาบาลมาครับที่ระหว่างรอรถพยาบาลเนี่ยทางนั้นก็บอกให้ทำ ซี พี อาร์ ช่วยเหลือขั้นพื้นฐานนายคนนี้ไปก่อนซึ่งเธอก็ทำตามครับแล้วก็รอจนรถพยาบาลมาถึงเนี่ยแหละนำร่างของชายคนนี้นะครับไปยื้อชีวิตต่อแต่ทว่าแพทย์บอกว่าก็ทำได้ยากแล้วเพราะว่าสมองของเขานะครับมันขาดออกซิเจนนานเกินไปฮะทำให้สมองเนี่ยเกิดอาการบวมโตจนเขาต้องตายไปในที่สุด ซึ่งแฟนๆของพี่ริชคนนี้นะครับเขาก็สงสัยว่าอ้าวทำไมคนที่ดูแข็งแรงแบบนี้อยู่ๆถึงได้ตายไปง่ายดายนักล่ะมันเป็นเพราะว่าเขาแอบไปพียาเสพติดอะไรแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าไอตอนที่ไปสืบที่บ้านเขานะครับเขาก็มีการเจอผงขาวๆที่ใส่อยู่ในหลอดของบ้านนักกล้ามคนนี้เนี่ยเยอะแยะเลยแต่แฟนสาวก็บอกว่าเปล่านะ มันอาจจะเป็นผลจากยาเพิ่มเทสโทสเตอโรนมากกว่าที่ในตัวยานะครับมันจะมีคาเฟอีนอยู่มากไปที่แฟนสาวเนี่ยบอกว่าชายคนนี้ได้ใช้อยู่บ่อยมากครับบวกกับสเตียรอยด์ที่เขาชอบใช้อยู่บ่อยๆซึ่งพี่นักกล้ามคนนี้นะครับเอาจริงๆเขาก็ออกมาเปิดเผยอยู่นะว่าเขาเนี่ยก็ใช้สารสเตียรอยด์อยู่ด้วยที่เขาบอกว่ามันจำเป็นมากสำหรับคนที่อยากจะก้าว step ไปเป็นนักเล่นกล้ามแบบมืออาชีพนะครับแต่ถ้าว่าถ้าหากใครอยากเล่นเพื่อสุขภาพแบบธรรมดาเนี่ยเขาไม่แนะนำให้ใช้เพราะว่ามันไม่ได้จำเป็นอะไรขนาดนั้นมันมีผลร้ายต่อสุขภาพแต่ทำไมเขาก็ยังใช้เองซึ่งนั่นแหละครับก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้เขาได้เสียชีวิตลงเพราะว่าหลังจากที่หมอได้ชันสูตรศพของเขาออกมานะครับก็พบว่าเขาเป็นโรคหัวใจแอบแฝงฮะโดยเกิดจากการที่ใช้ยาสเตียรอยด์กับฮอร์โมนเนี่ยติดต่อกันเป็นเวลานานถึง ยี่สิบเจ็ด ปีเลยที่มันรุนแรงถึงขนาดที่ทำให้หัวใจแล้วก็ไตของเขานะครับโตผิดปกติใหญ่กว่าชายคนทั่วไปถึงสองเท่าเลยครับก็เป็นเรื่องอะไรที่เราต้องคิดใหม่นะเวลาที่จะดูคนที่เหมือนกับว่ามีกล้ามใหญ่ๆและสุขภาพดีเนี่ยอย่างเช่นสาวคนต่อมาก็เช่นกันครับมีแกนเฮอร์ฟอร์ดซึ่งเธอก็เป็นนักเพาะกายสาวชาวออสเตรเลียผู้ที่มีวิชาการ diet โดยการกินโปรตีนเยอะๆแล้วก็แป้งน้อยๆครับซึ่งฟังดูแล้วเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับความอินเทรนด์ของคนรักสุขภาพในยุคนี้เนอะที่เขาแบบจะแนะนำให้กินเนื้อไม่ติดมันกินผักเยอะๆโปรตีน shake อีกนิดหน่อยแต่นั่นแหละครับก็เป็นสิ่งที่นำความฉิบหายมาสู่ตัวเธอ โดยเรื่องมันมีอยู่ว่าในช่วงนั้นนะครับเธอก็ตั้งใจจะไปแข่งเพาะกายรอบใหม่ครับที่กำลังจะมีขึ้นในเดือนกันยายนแม่นางก็เลยได้เริ่มการ diet โดยการกินโปรตีนเยอะแบบนี้นี่แหละนอกจากนั้นก็เข้าไปออกกำลังกายในยิมถึงสัปดาห์ละสองครั้งแบบหนักหน่วงนะครับพร้อมกับบวกยาบำรุงเพิ่มเข้าไปอีก ที่เขาว่าไอยานั้นเนี่ยมันจะช่วยในการฟื้นฟูกล้ามเนื้อเธอครับ แต่กลับกันกับการที่สุขภาพดีครับเธอเนี่ยเริ่มที่จะมีหน้าตาเสื่องซึมแล้วก็มีอาการเหนื่อยลงอย่างเล็กๆที่แม่ของเธอเนี่ยก็เห็นได้แล้วก็บอกว่าอย่าหักโหมเกินไปนะลูกแต่หญิงสาวนะครับกลับคิดว่าเรื่องแบบนี้เนี่ยมันน่าจะเป็นอาการที่เกิดขึ้นมาจากเธอที่ซ้อมหนักมากกว่าก็เลยแบบเหนื่อยอะไรแบบนี้เธอก็เลยไม่สนใจครับออกกำลังกายฮึดบึดจำบึดต่อไปจนกระทั่งมีคนมาพบเธออีกทีเนี่ยนอนแอ่งแมงหมดสติอยู่ในบ้านไปแล้วที่พอเจอปุ๊บนะครับพวกเขาก็จัดแจงส่งแม่นางไปยังโรงพยาบาลตามฟอร์มก่อนที่จะพบว่ามันสายไปแล้วครับสมองของเธอเนี่ยได้รับความสูญเสียอย่างมากจนกู่ไม่กลับแล้ว ว่าแต่กับไอการแค่กินโปรตีนเยอะๆกับออกกำลังกายหนักๆเนี่ยนะมันจะทำให้เธอตายได้ไงมันก็เป็นหนทางเพื่อสุขภาพไม่ใช่เหรอคำตอบนี้นะครับมันก็อยู่ในตัวเธอแล้วก็ตัวแม่ของเธอนี่แหละ เพราะว่าหญิงสาวคนนี้นะครับเธอมีอาการผิดปกติทางพันธุกรรมอันหนึ่งอยู่ตั้งแต่เกิดที่ชื่อว่า Urea Cycle Disorder ฮะ ซึ่งคนที่เป็นอาการนี้นะครับเขาจะมีความผิดปกติในการย่อยโปรตีนครับที่พอเวลากินโปรตีนเข้าไปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถย่อยได้หมดจนทำให้เกิดเป็นสารพิษที่ชื่อว่าแอมโมเนียขึ้นมาในร่างกายที่แบบถ้าคนกินปกติก็คงจะไม่เป็นไรหรอกแต่ทว่าตอนนั้นนะครับเธอก็ได้ซัดโปรตีนเข้าไปเพื่อที่จะเพิ่มกล้ามครับซัดเข้าไปซัดเข้าไปผลก็เลยเป็นเหมือนกับการตั้งระเบิดเวลาฆ่าตัวตายนั่นเองนี่สินะที่พระพุทธเจ้าได้บอกว่าจะดำเนินชีวิตอะไรต้องใช้สายกลางอย่าตึงเกินไปอย่าหย่อนเกินไปและอีกอย่างหนึ่งนะครับที่แอดเพิ่งรู้ว่าบนโลกเรามีแบบนี้ด้วยนะก็คือการผ่าตัดต่อมเหงื่อฮะคือถ้าหากเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่อากาศเริ่มร้อนทีไรนะครับรักแร้ก็จะชุ่มเหม็นเหงื่อแฉะเลยก็ว่ากันว่าไอการผ่าตัดนี้นะครับมันจะช่วยบรรเทาได้ที่แบบมันจะทำให้ต่อมเหงื่อเนี่ยได้ฝ่อๆลงแล้วก็เคลมว่ามันจะไม่มีเหงื่อออกเยอะครับ แต่ว่ามันก็มีเรื่องที่ต้องน่าระวังอยู่เหมือนกันนะอย่างเช่นเรื่องของอินฟลูเอนเซอร์นักเพาะกายสาวชาวเม็กซิกันคนนี้ฮะโอดาลิส ซันโตส เมนาซึ่งเธอเนี่ยก็ได้รับการทาบทามจากคลินิกผิดกฎหมายร้านหนึ่งฮะให้ไปช่วยโปรโมทร้านของเขาหน่อยผ่านทาง ไอ จี ของเธอเนื่องจากว่าเธอเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมทางร้านนะครับก็เลยได้จัดแจงแพ็กเกจผ่าตัดลดเหงื่อไคลในจุกกะแลให้เธอฟรีเลยครับที่เธอก็ดีใจมากครับได้รับเงินมาแถมยังได้ผ่าตัดลดเหงื่อฟรีๆอีกแม่นางก็ตอบตกลงกระโดดขึ้นเขียงหมอเลยโดยก่อนที่จะจะไปขึ้นเขียงนะครับเธอก็ประกาศบอกกับชาวโลกก่อนว่าการผ่าตัดต่อมเหงื่อเนี่ยนะมันเป็นสิ่งที่ทำได้ไม่อันตรายต่อชีวิตเพราะว่ามันแค่ยิงรังสีความร้อนอะไรแบบนี้ก็บลาบลาบลาไปนะครับแต่ว่าเธอลืมบอกไปมั้งว่าควรจะทำกับแพทย์ที่ได้รับการรับรองด้วย นั่นแหละฮะเมื่อโมเมนต์การขึ้นเขียงของเธอได้มาถึงนะครับแม่โอดาลิสผู้นี้เนี่ยก็เลยได้หลับยาวไปเข้าเฝ้าพระผู้เป็นเจ้าเลยซึ่งหลังจากการสืบสวนนะครับเขาก็บอกว่าสาเหตุที่เธอได้เสียชีวิตลงเนี่ยก็เนื่องจากว่าวิสัญญแพทย์หรือว่าหมอที่วางยาสลบนะครับเขาเป็นหมอเถื่อนที่ไม่ได้มีใบรับรองอะไรครับซึ่งโอเคละปกติเขาก็วางยากับคนไข้ได้ไม่มีปัญหาแต่ทว่ากับนักเพาะกายผู้นี้นะครับเธอได้ใช้สเตียรอยด์เข้าไปด้วยดังนั้นนะครับพอยาสลบมาบวกกับสเตียรอยด์อะไรมันก็เกิดปฏิกิริยาทางเคมีที่แอดไม่เข้าใจนั่นแหละเอาเป็นว่ามันก็ตุ้มส่งเธอเข้าเฝ้าพระเจ้าไปเลยเรื่องราวในวันนี้นะครับมันก็น่าจะเป็นสิ่งอะไรที่เตือนใจสำหรับคนที่อยากจะหาทางลัดในการกล้ามสวยๆนะให้แบบศึกษาหาเรื่องราวอะไรดูให้ดีๆก่อนเพราะว่าใครจะไปรู้ครับไอ้เบื้องหลังภาพสวยๆที่เราได้เห็นใน ไอ จี มาเนี่ยมันจะผ่านอะไรกันมาบ้างหรือใครที่มี fan art นะครับก็ส่งมาได้ที่แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะครับผมสำหรับวันนี้แอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละเด้อบ๊ายบาย